ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ขับ BYD ในราคาที่คุณเอื้อมถึง BYD Dolphin ผ่อนเริ่มต้น 5,213 บาท BYD Atto 3 ผ่อนเริ่มต้น 7,299 บาท BYD Seal ผ่อนเริ่มต้น 12,512 บาท BYD Seal 5 ผ่อนเริ่มต้น 7,299 บาท BYD M6 ผ่อนเริ่มต้น 8,341 บาท BYD Sealion 6 ผ่อนเริ่มต้น 9,384 บาท BYD Sealion 7 ผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,991 บาท และทั้งหมดนี้ยังได้รับประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี รับฟรี ฟิล์ม XUV Max Ceramic มูลค่ามากกว่า 28,000 บาท ด่วนก่อนโปรจะหมด มาพบกับพวกเราได้ที่ BYD HC Group ทั้ง 7 สาขานะคะ บ๊ายบาย